สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในช่วงระยะนี้นั้นจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่า โชคลาภจะมีบ้างไหมคนรอบข้างงานเราจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะสำหรับการเปิดไพ่นะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์โดยรวม ซึ่งก็ขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่านี่จะเป็น คนจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อาจจะตรงเป็นแค่บางส่วนก็ได้นะคะเนาะชาวเมษนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 21 เมษายนนะการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะแบ่งไม่เหมือนของไทยนะคะก็เนาะ เข้าไปชมช่องไหนก็เอาตามช่องนั้นเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องก็ยึดตามหลักไม่เหมือนกันบางช่องก็ตามศาสตร์ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ นะคะ เข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันกับ เรื่องราวทั่วๆไปนะมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นน่ะช่วงนี้คุณอาจจะมีความทุกข์ใจหน่อยนะคะ มันมีเรื่องที่เราไม่โอเคอยู่นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องนี่แหละนะคะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะคะ คือจะนำพาความเดือดร้อนความทุกข์ใจมาให้ก็ได้หรือแม้แต่คนในครอบครัวเราเองนี่แหละนะคะ มันเหมือนกับว่าครอบครัวเราไม่ค่อย ถูกกันสักเท่าไหร่นะญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็จะมีการได้ไปเจอครอบครัวอยู่นั่นเองนะคะมีความสุขไหมมันก็ไม่เชิงว่าจะแบบแย่ซะทีเดียวสิ่งดีๆก็มีนะคะสิ่งที่ดีคนที่ดีคนรอบข้างเราที่ดีญาติที่ดีก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เนาะ บางอย่างก็ต้องปล่อยไปนะคะบางทีเราก็ดื้อด้วยไงนะคะชาวราศีเมษนะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ยอมใครอยู่แล้วนะคะตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนเหมือนกันด้วยระวังความใจร้อนอาจจะทำให้เรานั้นต้องทะเลาะกับคนรอบข้างญาติพี่น้องก็ได้ด้วยนะคะในช่วงธันวาคมนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรื่องงานเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะมี partner เข้ามานะคะหุ้นส่วนก็ได้หลายท่านที่ทำงานแล้วมีหุ้นส่วนนะคะก็ ดีไหมยังไม่ได้ดี 100% ยังไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้มันคือยังมีไพ่แห่งความผิดหวังอยู่นะคะก็คืออาจจะนิ่งอาจจะเงียบอาจจะช้าหรือว่าเขา ยังทำงานให้เรา ไม่ดีเท่าที่ควรก็ได้นะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่ยังติดขัดอยู่นะคะกับ partner หุ้นส่วนมีปัญหากันนะคะ คือยังไงล่ะรู้สึกว่าเราระแวงเขาด้วยนะคะ ก็มีนะ The Moon อะไรที่มันไม่ชัดเจนเขาเคลียร์ให้เรา เหมือนกับว่า มันมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่เขาปกปิดเราเอาไว้อะเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ท่านที่ทำงานที่มี partner หุ้นส่วนนะคะ ในช่วงนี้น่าจะเป็นประเด็นกันอยู่มีปัญหากันอยู่แต่มันเป็นประเด็นที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันนะคะยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ มีการ พูดคุยประชุมกันใดๆเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะรอหลักฐานหรือว่ารอให้มันมากกว่านี้ก่อนก็ได้นะคะแต่เรารู้สึกแล้วแหละว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ในนี้นะคะเนาะส่วน <coughs> ท่านที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่ประจำอยู่แล้วนะคะก็ ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะเหนื่อยหนักนะคะภาระเยอะความรับผิดชอบเยอะแล้วก็งานหนักด้วยนั่นในช่วงของธันวาคมนี้คุณอาจกำลังหักโหมงานเพื่อที่จะให้ใช้เวลาช่วงปีใหม่เขาเรียกว่าช่วงเคลียร์งานเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสิ้นปีนั่นเองก็ทำงานหนักนิดนึงนะคะช่วงนี้ เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเป็นในเรื่องของอารมณ์ซะมากกว่านะคะมันไม่ใช่ว่าการล้มหมอนนอนเสื่อไม่ใช่ว่าการ อุบัติเหตุอะไรนะคะเป็นสภาวะความเครียดของเราแล้วก็ มันจะทำให้เรารู้สึกกดดันอึดอัดแล้วก็เป็นอารมณ์เสียง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะโมโหง่ายวีนง่ายคนรอบข้างก็ จะอยู่กับเรายากนิดนึงนะคะชาวราศีเมษคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าทำอะไรต้องทำให้เสร็จต้องได้เดี๋ยวนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละแล้วมันทำให้คนอื่นกดดันไปด้วยแล้วเราก็ไม่ยอมที่จะแบบ ไม่ยอมโอนอ่อนให้กับคนอื่นหรือเปล่านะคะบางท่านก็อาจจะถึงขั้นนั้นบางท่านก็อาจจะยังไม่ถึงขั้น ที่ต้องแบบ ต้องได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะให้เวลาคนอื่นบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการเงินนี่ก็เหมือนกับว่าจะมีความคล่องตัวดีอยู่เหมือนกันนะคะ เงินและความรักยังดีอยู่ นะคะ คนรักก็เหมือนกับว่าก็ยังช่วยเหลือ support เราได้ในบางคู่บางท่าน ก็ยังพึ่งพาอาศัยแฟนอาศัยคนรัก ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ติดขัดเนาะเรื่องการเงินก็ยังหมุนคล่องตัวดีนะคะเหมือนกับว่า ท่านที่รอคอยในเรื่องของงานไหมนะคะอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือเปล่ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยนะคะช่วงนี้ในเดือนธันวาคมนะคะธันวา มกราอะไรอย่างเงี้ยช่วงต้นปีเนี่ยคุณจะได้มีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไปเที่ยวก็ได้ไปทำงานก็ได้นะคะหรือแม้แต่เราไปสมัครงานกับบริษัทต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้งานที่มั่นคงแล้วก็ได้งานดีด้วยนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีมากๆเลยนะคะท่านที่อยากจะได้งานใหม่หรือว่า ปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะ ไปต่างประเทศเนาะในช่วงนี้นะเด่นมากๆเลย ที่เราจะ ไป หาเงินต่างถิ่นต่างแดนนะคะไปทำงานที่นั่นหลายท่านก็ได้ไปนะคะ ไปแล้วดีไหม มัน ถามว่าดีไหมก็ดีในเรื่องของการเงินแหละนะคะแต่ในเรื่อง ส่วนตัวมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกเบื่อรู้สึก จะเหงาก็ได้ไหมหรือว่ามันมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตที่นั่นก็เป็นไปได้นะคะ เราจะไปไหนไม่ได้ สะดวกมากนักอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยมันมีสภาวะความเครียดด้วยเหมือนกันนะคะโอเคในเรื่องของการไปนู่นไปนี่ไปนั่นเรื่องของภาษาอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถนัดหรือยังไม่คล่องกับสถานที่นั้นๆก็ได้นะคะ นิดนึงนะคะมันเป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้น เราอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะ ลดความดื้อลงนิดนึงนะชาวราศีเมษการที่คุณอยากจะเอาชนะเป็นการสร้างศัตรูให้กับเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามีคนเกลียดเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่แบบ อะไรล่ะแต่คนที่เขาแอบไม่ชอบขี้หน้าเราก็มีนั่นเองศัตรูลับๆนะคะ จะเจอคำนินทาด้วย นะคะคำนินทาคำที่ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอด้วยซึ่งเป็นคู่แข่งคุณนั่นแหละนะที่เขาจะใส่ไฟคุณอยู่นั่นเองนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะเนี่ยแหละคู่แข่งคุณอายุน้อยกว่านะคะ ธาตุลม ราศีมังกรก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างถามหาโชคลาภดีกว่าการเงินบอกไปแล้วนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ติดขัดอะไรเงินเดือนประจำก็ยังได้อยู่แล้วนะคะแต่จะผิดหวังในเรื่องของ เหมือนกับว่ายังไม่มีเงินตกเบิกหรือเปล่าเงิน อะไรอะ อะไรนะ โบนัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ยังไม่ได้ในเดือนธันวานี้นะน่าจะได้ในช่วงต้นเดือนนี้แหละนะคะ โอเคนะคะท่านที่ในเรื่องของความรักเนี่ย ตอนนี้เราก็คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะก็คือมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักไปในทิศทางที่ดีหรือว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะก็ถือว่าดีอยู่ถ้าคุณคิดจะเปิดใจให้กับใครก็จะมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าลักษณะเขาเนี่ยเป็นชาวกุมก็ได้หรือว่าเป็นชาวมังกรก็ได้นะคะ เป็นคนที่ออกแนวขี้หึงนิดนึงนะคะมาในรูปแบบของการเป็นคนคุยเป็นเพื่อนกัน ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ คนนี้ ถามว่าดีไหมก็ในระดับหนึ่งที่เราอาจจะแก้เหงาได้นะคะ โอเคนะชาวราศีเมษนะคะในเรื่องทั่วๆไปเนี่ยก็ให้ระวังทะเลาะกับญาติพี่น้องนะคนใกล้ชิด มันเกิดจากตัวเราที่อาจจะมีความผิดหวังมาจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เป็นสภาวะความเครียดความหงุดหงิดที่เราทำงานเยอะมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยจนเราไปลงคนรอบข้างคนในครอบครัวก็ได้นะคะตรงนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นน้องก็พยายาม แคร์คนรอบข้างให้มากๆหน่อยนะคะ โชคลาภเป็นยังไง เหมือนกับว่ามีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่นะคะ เป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันที่เราไม่ตั้งใจซื้อ ให้ซื้อกับเด็กๆก็ได้นะคะ เป็นคนอายุน้อยเด็กกำพร้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย เด็กพิการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปช่วยเขาซื้อแล้วก็มีโอกาสถูกได้เช่นกัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่อะไรก็พอได้กรุบกริบนะคะ สุขภาพเนาะบอกไปแล้วนะคะ โอเค ขอไพ่สรุปให้ชาวราศีเมษนะคะ เรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะ แต่ก็ให้ระวังไว้ก็ดี บางท่านเหมือนกับว่าไม่ได้หยุดเนาะในช่วงของเทศกาล ปีใหม่นะคะ ยังต้องทำงานอยู่บางท่านนะ โอ้เหนื่อยจังเลย โอเคไพ่จะบอกว่านะคะ ช่วงนี้มี The Hangman มี1ถ้วย The Hermit นะคะ ก็ The Hangman เนี่ยก็ บางอย่างนะคะ บางอย่างมันก็ ในช่วงนี้อาจจะยังไม่โฟลว์อาจจะยังต้องติดขัดอยู่ หรือไม่ก็บางอย่างก็ยังต้องถูกหมักถูกดอง มันยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้นะคะ ก็ทำงานในสิ่งที่เรามีไปก่อนเดี๋ยวนะคะ ไม่นานเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ๆงานใหม่นะคะ จะเข้ามา จะมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเราก็ได้นะคะ คนที่เรานับถือเป็น The Hermit เป็นคนแก่อายุเยอะก็ได้ที่จะเข้ามา support ช่วยเหลือเรานะคะ ก็มีด้วย เราไม่มั่นใจเนาะกับงานใหม่ที่จะเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำนะ มันยังขาดความมั่นใจอยู่นั่นเอง ถามว่าจะดีไหมดีนะคะไพ่บอกว่าดี โอเค ท่านที่มีโปรเจกต์อยู่ในใจอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไร คือยังไม่ได้เริ่มต้น ก็อยู่ในความคิดของเราอยู่นะคะ หรือไม่ก็สิ่งที่เราทำไปแล้วมันอาจจะยังติดขัดอยู่ มันยังนิ่งๆอยู่ แต่เดี๋ยวมันก็ น่าจะเป็นรูปเป็นร่าง หรือมันจะดีขึ้นนะคะ เอาชนะความหวั่นใจของเราให้ได้นะ เอาชนะความรู้สึกที่มันแบบเหมือนว่าเรายังมีความกลัวอยู่นะคะ ความที่เราเหมือนลังเลอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณทำสิ่งนั้นให้มันดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จก็คือตรงนี้จะ เป็น เป็นเงินเป็นทองให้กับคุณเลยแหละนะค่อนข้างที่จะมากด้วยนะคะก็สู้ต่อไปนะคะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จได้ในเร็ววันนี้นะคะโอเคชาวราศีเมษนะคะก็สำหรับการเปิดไพ่ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะซึ่ง ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะตรงไหนดีก็เอาไปเป็นกำลังใจตรงไหนที่เป็นพลังงานลบๆก็ขอให้คุณระมัดระวังประมาณนี้นะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะแม่หมอดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะได้ฝาก ID LINE ไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะการดูดวงก็จะมี ดูไพ่ยิปซีแล้วก็ดูในศาสตร์7ตัว9ฐานแล้วก็ศาสตร์โหราศาสตร์ไทยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีโหราศาสตร์สากลนะคะทางไทยนี่จะเป็น7ตัว9ฐานทางสากลก็นั่นแหละนะคือจะใช้ วางลัคนานะคะว่าลัคนาของเรา อยู่ที่ไหนแล้วก็ตามดวงดาวที่สถิตในภพนั้นเรือนนั้นนะคะจะได้ทราบว่าปีนี้อะไรเฮงอะไรดีอะไรปังหรือว่าอะไรที่ส่งผลเสียบ้างนะคะก็สำหรับการดูดวงเนี่ยเราจะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะคะไม่ใช่เรื่องงมงายนะบางทีคือจากประสบการณ์ที่ดูดวงมา 3-4 ปีแล้วนะคะก็ อิทธิพลตามดวงดาวเลยนะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะเกิด ป้องกันอย่างดีแล้วแต่บางทีมันก็ต้องเกิดนะคะก็บางท่านก็ไม่เชื่อก็แบบเฮ้ยมันจริงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่อธิบายยากเหมือนกันนะคะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ